สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มานำเสนอหวยของคุณเอกชัยค่ะ คุณเอกชัยเนาะ กับต้นตำรับเจ้าของสูตรค่ะ ผิดไม่ถูกก็อย่าว่ากัน มีผิดบ้างถูกบ้างทุกคนเนาะค่ะเนาะ ทุกคนต้องมีผิดมีถูกค่ะ คุณเอกชัยเนาะค่ะ ให้มา คุณเอกชัย ก็อยู่กับเจ๊แดงยาวนาน ก็ถูกบ้างผิดบ้าง แต่ยังหาจุดบ่เจออยู่ เอาเลขบนเลขล่าง เอาตัววิ่งก็แล้วกันเนาะ จับคู่บ่ถูกก็ได้นะคะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่สนับสนุนให้เสี่ยงโชคซื้อได้เลย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง คนไทยชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ คนไทยมีดีหลายอย่างเนาะ สูตรเดิมค่ะ แล้วก็จับคู่ สรุปก่อนหวยออก 1 วันให้อีกทีเนาะ ล่างเด่นนะคะ จับคู่ให้พร้อมนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วงนี้กล้องเจ๊แดงก็บ่สวยค่ะ ตัวจริงสวยกว่าเด้อค่ะเด้อ ขอบอกเด้อ <laughs> เจ็ดปรับจังใดก็บ่งาม ปรับจังใดก็ขี้ร้าย เจ๊แดงเจ้าคือเฒ่าคือแก่คือขี้ร้ายแท้ซั่น ขี้ร้ายตัวเนาะ 62 แล้วเด้ ปรับจังใดมันก็บ่งามคือเก่าแหละค่ะ <laughs> แต่ความสดใส แต่ความหน้าเด้งดึงน่ะยังคือเก่าค่ะ มันก็จะเอาไปตามวัยนะคะ ตามวัย 62 ขนาดนี้ ก็ด้วยเพราะครีมเพราะสบู่เจ๊แดงขายนี่แหละค่ะ เจ๊แดงจะว่าขายจักคลิปได้บ่ซั่น ได้เยอะ ขึ้นให้หน้าจอกะทักมาค่ะครีม สูตรดั้งเดิม เด่น เลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะ เด่น เด่นตัวนี้นะคะ เอาตีเด่นเด่นบ่แม่นวิ่ง เอาเฉพาะเด่นค่ะ เฉพาะเด่นไม่ต้องวิ่งนะเนาะ ถ้าวิ่งก็จะหลายตัว ถ้าวิ่งต้องให้ตัวเดียวเนาะ ให้วิ่งตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม ตัวเด่น ตัวเด่นสีแดงลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเบิ่งเจ๊แดงเขียนให้กันแล้วกันค่ะ จำไปนำเนาะค่ะเนาะ เพิ่มเด่น 9 กับเด่น 0 ค่ะเนาะ จับคู่บนเนาะ จับคู่เด่นให้เลยค่ะ จับคู่เด่นนะคะ เอาคู่เด่นให้ไปก่อนเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ยาแคลเซียม ยาสายตาป้องกันกระดูก พรุน 98 12 ออยพลัสอาหารเสริมบำรุงสายตาค่ะท่านผู้ชมนะคะ ผู้ใดตาฝ้าตาฟาง ต้อเนื้อ ต้อแดด ต้อลมกินได้ค่ะ บำรุงสายตา ตาที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไป ตาที่ฝ้ามัวท่านก็จะหายนะคะ 05 08 ค่ะ นี่คือตัวเด่นเพิ่นห้าตัวค่ะ นะคะ ตัวเด่นห้าตัวเน้นๆ ไปเลยนะคะ นี่คือบนนะคะ เด่นบน บนเด่น บนเด่นเด้อค่ะเด้อ ทีนี้ข้างล่างค่ะ เพิ่นก็จะมีตัวรองอยู่เด้ ตัวสำรองเพิ่นได้ 60 ค่ะ ซึ่งมันออกไปแล้ว ถ้า 1 มานะคะ 1 มาตัวประกอบนะคะ 15 นี่คือตัวรองนะคะ 16 18 เผื่อกันตาย แต่นี่ก็หลายตัวแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม เก้าตัวนะคะ เก้าตัว สูตรนี้มีเก้าตัวค่ะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ล่าง ล่างเด่นนะคะ ตัวเด่น เอาตัววิ่งวิ่งเลยค่ะ ตัววิ่งเน้นเน้นตัววิ่งเลยค่ะเนาะ เน้นเน้น 1 กับ 9 ค่ะ ล่าง 9 บน 9 ล่าง อ๋อ จับคู่นะคะ จับคู่ ถ้า 1 มา เพิ่นบอกว่าน่าจะ 21 ค่ะ 31 ค่ะ 71 ค่ะ นะคะ ถ้า 9 ก็จะได้แก่ 29 39 79 นี่ค่ะ ตัวใดความเป็นไปได้สูงค่ะ ความเป็นไปได้สูงก็คือตัววิ่ง วิ่งบน 9 กับ 0 วิ่งล่าง 1 กับ 9 ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ตัวเด่นบนก็ 95 96 98 05 นะ ถ้า 9 มาก็ 95 96 98 ถ้า 0 มาก็ 05 08 60 เอ้ย 06 เนาะค่ะ 06 เจ๊แดงเขียนผิดไป เพราะว่า 06 มันออกแล้ว เจ๊แดงก็เลยมาเขียนให้ 60 ลืมค่ะ ลืมนะคะ ไม่ผิดไม่ใช่เจ๊แดงนะคะ ของเพิ่น 06 เจ๊แดงเติมไป 60 มันก็เข้ากันแล้วนะ 60 06 มันออกไปแล้ว มาจับ 60 เลย ถ้า 1 มาแซงนะ ถ้า 1 มาแซงก็สิเป็น 15 16 18 ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เด่นล่างคือ 1 กับ 9 ค่ะ 1 กับ 9 คอยดูว่าวิ่งบนสิเข้าบ่ วิ่งล่างจะเข้าบ่ สองตัวนี้นะ จับคู่ไม่เข้าแต่ตัววิ่งเข้านี่ ก็สามารถวิ่งเอาค่ะท่านผู้ชม บ่ต้องจับคู่ มันเปลืองเงินเนาะค่ะเนาะ แล่นเอา ลอยเอา ภาคอื่นใดเขาเจ้าเอิ้นลอยฮะ ลอย เลขลอยก็คือเลขลอยอยู่ในอากาศลอย เราไปคว้าไปจับมาตัวหนึ่งเลขลอย แต่ทางนี้ ทางอื่นๆ จะเรียกเป็นวิ่งนะ เลขวิ่งเฮาก็นำบ่ทันจักเทื่อ วิ่งอยู่นั่นล่ะ วิ่ง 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 ว่าตกป๊อกลง ลอย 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 ลอยอยู่นี่มาตกป๊อกลงบ่ <laughs> ประมาณนี้ เลขวิ่ง เลขลอย ตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมนะ คิดเพี้ยนๆ ไปตลกขบขันไปเนาะค่ะเนาะ ลอย เลขลอย เลขวิ่ง มันบ่แน่นอน คำว่าวิ่งก็บ่แน่นอน คำว่าลอยก็บ่แน่นอน เอาเป็นเลขอยู่กันแล้วกันนะ เลขอยู่ บ่มีผู้ใดเขียนว่าให้เลขอยู่เลยค่ะ เลขหยุดนะ เลขอยู่ เลขนิ่ง ภาษาอีสานก็สิบอกว่าเลขอยู่แล้ว ภาษาไทยก็สิว่าเลขนิ่งแล้วบ่ อยู่กับนิ่งอันเดียวกันเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็วิ่งเว้าไร้สาระจักหน่อย มาซื้อยากันค่ะ <laughs> ยาสายตา 12 ออยพลัส ไอ้บำรุงปลายมือปลายเท้า แล้วก็ทาตามมือตามเท้า แล้วก็จะดีเด้ค่ะ ดี เขาเจ้าว่าดีอยู่เด้ ร่างกายสดชื่นตลอดนะคะ แล้วก็ด้วย 12 ออยพลัสนี่ค่ะ อาหารเสริม 12 ออยพลัส เน้นที่สายตาแล้วค่ะ ครีมก็นี่ชุด 1,400 บาท บ่ให้ขายจั่งใด ขายท้ายคลิปค่ะท่านผู้ชม ขายท้ายคลิปไม่ว่าอะไรกันเนาะ ให้เลขก็เบิ่งไปนำ ขายไปนำก็บ่เป็นหยังเนาะ ท่านก็ดูเลข เจ๊แดงก็ขายไปนะคะนะ ข้างบน 9 กับ 0 จับคู่เด่น 95 96 98 05 08 นะคะ ตัวเด่น ตัวสำรองก็คือ 60 15 16 18 ก็จะหลายตัวอยู่ เก้าตัว ข้างล่างหกตัว เด่น 1 กับ 9 ค่ะ 21 31 71 29 39 79 นะคะ ถ้า 1 มาได้แก่ 21 31 71 31 สิบ่เป็นเลขนายกซะบ่ 91 บ่จับบ่ฮะ ลองจับ 91 ดูเนาะค่ะเนาะ 91ก็น่าสนใจอยู่ค่ะ เบิ่งท่านอื่นประกอบนำเด้อค่ะ ของไผสิแน่สินอน เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เจ๊แดงก็ขอภาวนาให้เข้าให้ถูกทุกผู้ทุกคน รวมทั้งเจ๊แดงด้วย ไม่ถูกสองงวดแล้วนะ เจ็บหนักแล้วนะคะท่านผู้ชม ต่อไปนี้เราจะรวยๆ ไปด้วยกัน พิจารณาให้ดี คำเบิ่งเงินในกระเป๋าเด้อค่ะเด้อ สำหรับเบี้ยแก้ปู่ศิลาก็ยังอยู่เด้อค่ะเด้อ เบี้ยแก้ก็ยังอยู่ 399 ทักมา 092-889-2568 แอดมินเฮารับสายตลอดเวลาเนาะค่ะ เบี้ยแก้แล้วก็กำไล กำไลธรรมดาค่ะ บ่แม่นกำไลไอ้หินเนาะค่ะ กำไลคล้องแขนธรรมดา ทักเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ